สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเลนะคะ เห็นแต่งตัวแบบนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของเทศกาลวันตรุษจีนนั่นเองซิงเจียอยู่อีซิงนี่หัวชาย <laughs> วันนี้นะคะเดี๋ยวเลจะพาไปดูโครงการของพฤกษาเขามีโครงการเปิดใหม่นะคะ ชื่อว่าโครงการ THE PRIVY 5 COTTAGE บุยายใบนั่นเอง แต่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของบุยายใบเนี่ยเดี๋ยวเลจะพาไปดูนะคะ ไปกันเลย การเดินทางก็ง่ายแสนง่ายมาก ๆ เลยค่ะ สังเกตง่าย ๆ จะมีโลตัสโกเฟรชอยู่ข้างหน้านะคะ ภายในซอยจะมีทั้งโรงแรมพานหินเซเว่นอีเลฟเว่นร้านค้า ร้านสะดวกซื้อต่างๆ โรงแรมเดอะอาร์เดน โรงแรมเบอร์กันดี้ และที่สำคัญนะคะ ถนนเส้นนี้ยังสามารถตัดออกนิคม สามศูนย์สี่ ตลาดนัด สามศูนย์สี่ ไนท์พลาซ่าได้แบบสะดวกสบายมาก ๆ เลยค่ะ สังเกตง่ายๆ โครงการของเรานะคะจะอยู่ฝั่งขวามือค่ะ โดยระยะทางแค่ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรจากหน้าปากทางนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน เห็นแล้วลองออกเลยใช่ไหมล่ะ เลยบอกแล้วว่าเดินทางง่ายมากๆ แล้วก็สะดวกสบายจริงๆค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเลยจะพาไปดูนะคะ ว่าแบบบ้านเขามีแบบไหนกันบ้าง แต่ว่าวันนี้เลยขอตัวไปรับลูกค้าก่อนนะคะ บ๊ายบาย